รถกระบะที่หล่อที่สุดในตอนนี้ต้องยกให้คันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ น้องปุ๋ยที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมเจ้ารถกระบะค่ะ ที่แต่ง HAMER รอบคันเลยหล่อๆชุดเหล็กรอบคันแบบนี้เลยนะคะ กับเจ้ารุ่น XLS ค่ะ ราคา 919,000 บาทนะคะ พร้อมแต่งฟรีแบบนี้เลยนะคะ ไปดูกันค่ะว่าแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เริ่มที่ด้านหน้าเลยตัวนี้นะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะคะ เป็น FORD นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีดำด้านตัดกับสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ ตอนนี้ลูกค้า request มานะคะ ขอแต่งแบบดำน้ำเงินนั่นเองค่ะ ด้านบนนะคะ เพิ่มเป็นอักษรอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger นะคะ เป็นสีน้ำเงินเช่นกันค่ะ ส่วนนี้เลยค่ะหล่อๆของเรานะคะ ต้องยกให้ตัวนี้เลยค่ะ กันชนหน้าเหล็กของ HAMER นั่นเองนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นดำให้ตัดกับสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ พร้อมแผ่นกันกระแทกด้านล่างเป็นสีน้ำเงินค่ะ พร้อมกับมามีตัวห่วงสำหรับไว้ลากเรือได้ด้วยนะคะ มาดูด้านข้างนะคะ เพิ่มเติมตัวนี้นะคะสำหรับ XLA ก็คือคิ้วล้อของเจ้าตัว Raptor นั่นเองค่ะ เป็นคิ้วล้อ 6 นิ้วสีดำด้านนะคะ เพื่อให้รับกับตัวล้อแม็กขอบ 18 ของเราค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวล้อแม็กสีดำเงาค่ะ มาพร้อมตัวยาง AT นะคะ ตัวยาง AT ดียังไงนะคะ สามารถวิ่งได้ทั้ง 2 สภาพถนนนั่นเองค่ะ มาดูด้านข้างนะคะ เพิ่มเป็นตัวคิ้วกันสาดของโรงงานเลยของศูนย์เลยก็ว่าได้นะคะ พร้อมกับราวหลังคาสีดำค่ะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มตัวเบ้ามือจับให้ด้วยค่ะ กันรอยได้ดีเยี่ยมนะคะ และที่สำคัญค่ะ ลูกค้าเปลี่ยนตัวบันไดข้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นของตัว TWI นะคะทำเป็นตัวสีดำนะคะ ตัดกับสีน้ำเงินเช่นกันค่ะ เพื่อให้เข้ากับตัวที่ลูกค้าอยากได้ดำน้ำเงินนั่นเอง สติกเกอร์ของเรานะคะ ก็ติดเป็นลายสาดโคลน Ranger สีน้ำเงินเช่นกันนะคะ ลูกค้า request ได้นะคะ อยากได้เป็นสติกเกอร์ลายไหนนะคะ อยากได้เป็นชื่อครอบครัวชื่อลูก หรือชื่อบริษัทสามารถออกแบบมาได้นะคะ น้องปุ๋ยจัดให้เลย มาดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ เพิ่มเป็นตัว roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ ลูกค้า request เป็นขอเป็น Outlander นะคะ เป็นสีน้ำเงินเช่นกันนะคะ แต่ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงิน สีแดงนะคะ ปกติของ Outlander ของเราจะเป็นสีแดงนะคะ เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์กับสีตัวรถก็เลยเลือกเป็นสีน้ำเงินนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะเพิ่มเป็นตัวไฟท้ายแบบ LED นะคะ ตัวนี้นะคะเวลาเหยียบเบรกหรือว่า เวลาถอยนะคะ ไฟเขาจะขึ้นแล้วก็มีไฟกระพริบให้ด้วยนะคะ เป็น LED นั่นเอง ส่วนด้านท้ายตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็นตัวครอบกระบะท้ายค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าก็ขอเป็นออกแบบเป็นสีดำตัดกับสีน้ำเงินเช่นกันนะคะ กับคำว่า FORD ค่ะ แล้วก็เพิ่มอักษร Iconic Ranger ด้านหลังให้ด้วยค่ะ ส่วนด้านล่างตัวนี้เลยหล่อๆของเขาเลยค่ะ ก็จะเป็นตัวกันชนท้ายเหล็กของ HAMER เช่นกันนะคะ พร้อมห่วงลากสีน้ำเงินค่ะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็นตัวไฟ LED ให้ด้วยนะคะ ด้านหลังพร้อมเซ็นเซอร์ค่ะ ลูกค้าเพิ่มเติมเป็นตัวเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า HAMER ในรุ่น 4 ประตูนะคะ หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็โทรหาปุ๋ยได้นะคะ ที่เบอร์ 0935199226 นะคะ หรือจะเข้ามาหาปุ๋ยได้ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ อยู่ติดกับวงเวียนพระราม 5 เลยค่ะ อย่าลืมนะคะสำหรับแต่งฟรีหล่อๆรอบคันแบบนี้แล้วยังไม่พอนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกรับโปรโมชั่นพิเศษได้นะคะ ราคารถเพียง 799,000 บาทเท่านั้นค่ะ จากปกติราคา 919,000 บาทนะคะ สามารถเลือกโปรที่ถูกใจที่ต้องการได้ตามใจชอบได้เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษแล้วยังไม่พอนะคะ ลูกค้าคนไหนนะคะที่หาค่าขนมนะคะสำหรับลูกค้านำคลิปนี้นะคะ ไปแปะที่ Facebook ส่วนตัวนะคะ หรือว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะคะ ได้ลูกค้ามานะคะ สามารถแนะนำลูกค้ามาซื้อรถฟอร์ดกับน้องปุ๋ยนะคะ มีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ปุ๋ยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ลูกค้าดูนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ